ทุกคน ชึบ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 โอ้โห ตรงนี้น่าจะแก่แล้วค่ะ เก็บได้เท่าที่เก็บเนาะ คัดคือเก่า เอาดอกใหญ่ๆไป นี่ เหลือเยอะเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามันเล็กเนาะ เล็กเราก็ไม่ต้องเก็บไป เล็กเกินไป เล็กเกินไป อึ๊บ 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 เอา ตายแล้ว กิ่งไม้ดึงสายชาร์จแบตทุกคน เก็บต่อค่ะทุกคน โอ้ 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 นี่ค่ะ ต่อใหม่ <laughs> ต่อ โห ดู ป๊าด โดนไม้ทับอะ ขึ้นไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน ปีหน้าขึ้นตรงนี้นะจ๊ะ เอากลบไว้ อึบ โอ้โห สุดไปเลย ตรงนี้มีแต่ขายาวๆ อวบๆ ดอกน้อยๆ ตะกร้านี้สงสัยเจ๊เอาไปต้มแล้วแช่แข็งไว้เองค่ะทุกคน คือดอกเล็กขายาว น่าจะตากยากนิดนึง นี่ค่ะ สุดไปเลยจ้ะ ฟินมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ที่เจ๊ทิ้งเอาไว้งวดที่แล้วค่ะ เจ๊ว่าแล้วเขาต้องแบบโตอีก โตได้อีกค่ะ เจ๊บอกว่าถ้าเกิดว่ามาเก็บไม่ทัน สัตว์ป่าเขาก็ไม่กิน มากินนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าเขาไม่มากินเนาะ เราก็ได้เก็บต่อจ้ะ เขาก็คงเดินไปเรื่อยๆละมั้งคะทุกคนเนาะ ดูค่ะทุกคน ดูอะ ขาใหญ่มาก ดอกสองดอกแต่ว่าขาใหญ่ ใหญ่จริงๆ ตรงนี้อีก ยังไม่ถึงตรงที่มันเป็นแพๆนะคะทุกคน เรียกว่าตรงนี้มัน ขามันใหญ่ดี อย่าบอกนะว่าพากันขับรถเข้ามารับเจ้แล้ว บอกเขาทำกับข้าว อึ๊บ อึ๊บ เนี่ย โอ้ย ตรงนู้นอีกค่ะทุกคน เกือบไม่เห็น เกือบมองไม่เห็น นี่ค่ะทุกคนดู ทางอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย เก็บสถานที่เดิม วนอยู่ตรงนี้ค่ะ ท้ายๆฤดูอ่ะ เจ๊จะเก็บเห็ด แบบค่อนข้างเกลี้ยงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาไม่โตแล้วเนาะ ก็เก็บไปเลยจ้ะ บางทีอ่ะ ถ้าเราเก็บไปอย่างเงี้ย เจ๊สังเกตดูเวลาเจ๊เก็บไปอ่ะ เห็ดมันจะขึ้น เยอะกว่าเก่า เพราะว่ามันเหมือนมันแพร่เชื้อยังไงอะ แพร่เชื้อเยอะกว่าเก่าอะ มันเหมือนมันไม่มี มันเหมือนมันมีสถานที่ให้ลูกเห็ดเชื้อเห็ดออกเยอะขึ้นอะ <laughs> มีความรู้สึกอย่างนั้นว่าเห็ดมันจะขึ้นมากกว่าเก่าเนาะ ขาเห็ดยาวมาก ทุกคน โอ้โห เก็บยาก เก็บยากมากค่ะ ดู ดูค่ะ ใต้นู้น เข้าไปได้ยังไงเนาะ โอ้โห อันนี้ อึ๊บ What? นี่ ไปข้างนอกก่อน ถ้าเก็บทีละดอกอาจจะแบบสวยกว่านี้เนาะ เก็บยกอย่างนี้ขาขาดหมด ขาขาดหมดเลยนะจ๊ะ กิ่งไม้ก็ร่วงใส่เข้าไป นะจ๊ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเก็บต่อ แห้งสวย ถูกใจ ถูกใจ ตะกร้าหลุดมือทุกคน เห็ดมันหกหมดเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ย ขำตัวเอง ชนกิ่งไม้แล้วก็ <laughs> ร่วง ร่วงตรงกับจุดที่แบบ ทำให้เห็ดคว่ำ ตะกร้าคว่ำพอดีเลย <laughs> เลยอดขำตัวเองไม่ได้เนาะ ความผิดพลาดก็มีนะคนเรา นี่ค่ะทุกคน ไปจ้ะ เห็ดตรงนี้ก็จะ เริ่มห่างๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ รอยที่แบบ เจ๊เก็บนอนร่วง <laughs> ตีลังกา ตีลังกาเลยเมื่อกี้นี้ ตะกร้าข่อย เจ๊เอาเห็ด ผึ้งหวานนะคะ เอาออกมา ละลายนะคะวันนี้ เดี๋ยวจะกลับไปแกงค่ะ กลับไปแกงเห็ดผึ้งหวานหน่อย เมื่อวานกินไปแล้วค่ะ แต่ว่า กินกับตำแตง แต่ว่าไม่ได้ทำคลิป ถูกใจ นี่แหละค่ะที่ เหตุผลที่เจ๊เก็บแล้วเอามาแช่แข็งไว้เนาะ ชอบกินเห็ด ก็เวลาเรา อยากกินตอนไหนเราก็มีนะคะ เอาออกมาละลายทำกินได้เลย ตอนหน้าเห็ดผึ้งหวานไม่มีอะค่ะ เราก็ ยังมีเห็ดให้กินอยู่ จ้ะ โอ้ย ไม่รู้ข้างในยังมีอีกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ จะเดินไปหรือเปล่าไม่รู้ เดินอยู่ขอบขอบทาง ตะกร้าสี่เข้าไปแล้วนะจ๊ะทุกคน เราขยันกันมาก เก่งจริงๆ เอามาตาก เดี๋ยวเจ๊ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะทุกคน บางทีไม่สะดวกเข้าป่ามานะคะ ทำงานเยอะ ต้องโฟกัสกับงานประจำด้วยนะคะ นู่นค่ะ เดี๋ยวไปลุยตรงนู้นค่ะ อุ้ย อุ้ย หัก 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 ดอกเห็ดเปราะบางมาก ต้องพิถีพิถัน ไปจ้ะ ไหนเจออีกไหมคะทุกคน เจออีกบ่ ไปต่อจ้ะ ปาด ทุกคนจ้ะ เห็ด ขาเห็ด เป็นตาสะอ้อนหลาย เดินหาขาเห็ดใหญ่ๆ ค่ะ เดินหาเห็ดขาใหญ่ๆ <laughs> ขาเล็กก็ไม่ได้เอานะคะทุกคน เดินผ่านนะ เดินผ่านขาเล็ก ต้องการขาใหญ่ดอกใหญ่ๆ นี่ นี่ค่ะ นี่ นู่นค่ะทุกคน อุ้ย นู่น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  เดินต่อไปจ้า อึบ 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 นี่ ดูค่ะ จะครึ่งตะกร้าไปแล้วค่ะทุกคน แป๊บเดียวจ้า ซึบ ซึบ โอ้ย ฟิน ฟิน ฟินมากค่ะทุกคน อยากบอกแค่นี้ เก็บเห็ดแข่งกับหิมะทุกคน พาเล่นหิมะก็ แวะเวียนมาหากันใน คลิปเล่นหิมะกับเจ้มั่งนะทุกคนค่ะ จะได้ไม่พลาด ข้อมูลสำคัญเนาะ เวลาเจ้จะแจ้งไปอะค่ะ เพราะว่า เจ้จะมีแจกรางวัลเนาะ อยากจะมาร่วมสนุกกันก็ ติดตามได้นะคะ กดติดตามไว้อยากให้เพื่อนๆพี่น้องที่เรารู้จัก มาร่วมสนุกด้วยก็แชร์ออกไปนะคะ แชร์ออกไป เขาจะได้มาร่วมสนุกด้วยค่ะ รางวัลแจก มีมากมาย <laughs> อย่าบอกนะว่าฝรั่งมาแล้ว ได้ยินเสียงรถมา จะดูแป๊บหนึ่งค่ะ อ๋อฝรั่งเจ้เข้ามาแล้วค่ะ เจ้เรียกสามีเจ้ว่าฝรั่งเด้อพี่น้องค่ะ อย่าถือสาเจ้เด้อค่ะ เจ้ก็เรียกแบบนี้แหละค่ะ <laughs> เรียกที่รักมั่งเรียก สามีมั่งเรียก ฝรั่ง บ้างอะค่ะ แต่เขาก็รู้แหละค่ะว่าเจ๊เรียกแบบนี้ เจ๊ก็ อธิบายให้เขาฟังอยู่เนาะ เรียกแบบนี้นะคะไปต่อจ้า นางก็ไม่ยอมจอดรถแล้วก็เดินเข้ามานะ ขับรถวนไปก็วนมา <laughs> เราก็จะลุยเก็บไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ ในที่สุด ฝรั่งก็ต้องยอมแพ้เจ้ต้องจอดรถก่อนค่ะแล้วเดินหา เจ้เห็นเขาแต่เขาไม่เห็นเจ้นะคะ เสื้อก็สีส้มส้ม <laughs> อย่าบอกนะว่าพี่ชายเขาเป็นคน มาตามหา ไหนล่ะ ถอยรถอีกแล้ว <laughs> งงมาก งง เดินเข้ามาในป่าเถอะพี่น้อง <laughs> น่าจะเดินเข้ามาเนาะมีตะกร้าใหญ่รออยู่ เดินมาเอาตะกร้าใหญ่ไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะ คอยมีตะกร้าใหญ่อยู่เด้ <laughs> เอ้าไม่เข้ามาในป่าจริงบ่ สงสัยเขาคุยโทรศัพท์อยู่ ก็เดินเข้าป่ามาแล้วทุกคน เอาตะกร้าใหญ่ไป เอาน้ำมาก็ยังไม่ได้กินเท่าไหร่เลยค่ะ มัวแต่เก็บเห็ด อึบอึบ ให้เขาเอา ตะกร้าใหญ่ไปก่อนแล้วเดี๋ยว เจ๊เดินออกไป ไม่ต้องให้เขาเข้ามาเจ๊บอกไม่ต้องเก็บหรอก <laughs> เดี๋ยวเจ๊เก็บเอง อยากเก็บเองจ้ะ นี่ค่ะ ไปค่ะทุกคนเอา ดู เกินครึ่งตะกร้าไปแล้วจ้า ไปต่อจ้า อึบอึบอึบ เนี่ยทุกคน ดูดอกนี้ดอกเดียว เอาเข้าไปด้วยนี่ค่ะ ทุกคน ชึบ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 โอ้โห ตรงนี้น่าจะแก่แล้วค่ะ เก็บได้เท่าที่เก็บเนาะ คัดคือเก่า เอาดอกใหญ่ๆไป นี่ เหลือเยอะเลยค่ะทุกคนแต่ว่ามันเล็กเนาะ เล็กเราก็ไม่ต้อง เก็บไป เล็กเกินไปเล็กเกินไป อึ๊บ อึ๊บ เอา ตายแล้ว กิ่งไม้ดึง สายชาร์จแบตทุกคน โอ้โห ป่าเดียวเนี่ยนะ ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะคะทุกคน ไม่ค่อยได้เดินแบบว่าเดินหาน่ะ ส่วนมากก็จะแบบ เลื่อนเคลื่อนที่ไปอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย ดีมาก แล้วป่านี้มันไม่ต้องเดินไกลอะค่ะทุกคนมันสบายอย่างเงี้ย เห็ดดำมันไม่ต้องเดินหาไกลหรอกค่ะ เพราะมันออกเยอะ ไหนเมื่อกี้เจอตรงไหนเนาะ ไหนอะ เมื่อกี้เจออยู่เดินมา หาไม่เจอแล้วค่ะ อ่ะหายไปแล้ว เจออยู่แถวนี้ เดินมาใกล้แล้วหายไปเลยจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นป่ายังไงเนาะ ป่าเมื่อกี้ไม่ค่อยหนาวนะ ป่านี้รู้สึกเย็นๆนิดนึง ไม่น่าหรอกเขาถึงเป็นน้ำแข็ง บางดอกก็เป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน สงสัยแอบหนาวสั่นกลางคืนคนเดียวอย่างเงี้ย นี่ ทุกคน อุ้ย จะเต็มไหมคะตะกร้าสี่ เต็มแล้วเปล่า มันไม่ค่อยเป็นแพเหมือนคลิปก่อนๆนะคะ อึ๊บนี่ เก็บ ทีละดอกสองดอก อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เด็ด เปิดปิดรถทำไมเนาะ Vad ska du göra sen då? ไหนอะคุยกับฝรั่งว่าเขาจะทำอะไรต่อ รถเขาอะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มาแล้วค่ะ เออเอารถพี่ชายมารับเจ้ <laughs> มาแล้ว ไม่ค่อยมีแล้ว เจ๊เก็บจะหมดแล้วตรงเนี้ย <laughs> บอกฝรั่งเป็นภาษาไทย เขาจะเข้าใจไหมเนี่ย ภารกิจเยอะเข้าป่าก็ยังโทรศัพท์ตามกันอยู่ทุกคน อึบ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 ไปค่ะทุกคนเผื่อเขารอกินข้าวกับเราค่ะทุกคน มันไม่มีคลื่นแถวเนี้ย อ๋อพี่ชายเขาโทรมาถามว่ามันคือยังไงเขาคงถามว่าหาเจ๊เจอเปล่ามาดู เรามีจุดนัดพบกันอยู่ <laughs> เขามีการว่าพวกฉันออกมาต่อเมื่อพวกฉันออกมา เจ๊บอกว่าอย่าเร่งเจ๊นะ เจ๊กำลังเพลินอยู่เด้อพี่น้องค่ะ อย่าเร่งเจ๊เด้อพี่น้องโอ้สวยจริงๆทุกคนป่ายังเจออยู่นี่ค่ะอึบอึบอึบโอ้โหเนี่ยอึบไปค่ะทุกคน เราน่าจะพอกันได้แล้วนะคะ โอ้ยดูกันตาแฉะแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะทำเป็นการเก็บต่อเนื่องให้ชมนะคะทุกคน <laughs> นี่ตะกร้าที่สี่ของเราค่ะ มันเยอะนะคะตะกร้านี้ไม่ใช่เล็กนะคะ มันกว้าง แต่พอมาเจอเห็ดดอกใหญ่ๆก็จะดูว่าเต็มเร็วนี่ค่ะสวยมากค่ะนู่นอีกนู่นไปตรงนู้นค่ะ <laughs> Vet de att jag är i skogen? I morse? Sen i morse? โอเค <laughs> เจ๊ถามสามีว่าพี่ชายเขารู้หรือเปล่าว่าเจ๊อยู่ในป่านี้ เขาบอกเขารู้ เขาบอกกันแหละ <laughs> ไม่แวะไปหาเขาก่อนนะทุกคน เข้าป่าเลยเจ๊น่ะ เดี๋ยวขากลับค่อยไปหา <laughs> เพราะถ้าไปหาแล้วมันจะยาวอ่ะทุกคน เราต้องลงมือทำกิจกรรมเราก่อน <laughs> ก่อนที่มันจะสาย ถ้าเข้าไปเนาะมันจะติดลมเนาะทุกคนเนาะ เคยเป็นไหมคะ อึบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สรุปค่ะ มาล็อตนี้เยอะมากค่ะทุกคน ตะกร้านี้โอ้โหแบบหนักหน่วง เยอะมาก เยอะไหม เยอะมากๆเนาะ เนี่ยสวยมากค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไปยกขึ้นรถ ไปเอาใส่รถไปจ้ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า